สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด Among Us นางเงือกกันนะครับ เป็นยังไงเอ่ย เรามาดูกันนะครับ Among Us นางเงือก เราอันดับแรกให้เราวาด เป็นโค้งๆเหมือนประตู นี่เป็นตัว U คว่ำนะครับ ตัว U คว่ำต่อมาให้เราไม่ต้องวาดขานะ เพราะเราจะวาดเป็นนางเงือกนี่ วาดในส่วนของ แว่นอวกาศ แล้วต่อมานะครับ ให้มันโค้งมาข้างหลังปึ๊บ ฟึบ นี่ แล้วก็ หางเป็นปลา นี่เห็นไหม เสร็จแล้วนะครับ Among Us นางเงือก แต่เรายังไม่เสร็จง่ายๆนะ เราจะมีแบบ อะไรดี เราจะมีกระโปรงให้นางเงือก ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้เรียกอะไร แต่เรียกกระโปรงแล้วกัน แล้วก็ผมนะครับ นางเงือกเราเป็น ผู้หญิง เอาทรงผมเหมือนแอเรียลเลยแล้วกัน ปุ๊บ นี่ ใส่ดอกไม้ให้ด้วยก็ได้ ฟ้าบ จริงๆไม่มีดอกไม้ก็ได้นะ อันนี้อยากวาดเพิ่มเฉยๆ เสร็จแล้วสำหรับ Among Us นางเงือก เสร็จแล้วเราก็ใส่เกล็ดปลาเข้าไปที่หางนะครับ เราใส่เกล็ดปลานะครับ อันนี้เกล็ดปลานะ ไม่ใช่ฝีดาษลิงนะ เอาละ เรามาระบายสี เอ้ย เรามาตัดเส้นกันดีกว่านะครับ เติมเยอะเดี๋ยวมันจะเสียไปมากกว่านี้ อันดับแรกนะ สิ่งที่อยู่บนสุดของรูปนี้คือดอกไม้นะครับ เราก็ตัดเส้นส่วนที่ เป็นดอกไม้ไปก่อน ที่เห็นพันแขนไม่ได้พันเอาเท่อะไรนะ ข้อมืออักเสบนะครับ ถ้าไป search หาข้อมูลนะ เขาจะเรียกโรคเดอกาแวง เป็นชื่อฝรั่งเศส เป็นโรคหรูด้วย ต่อมา เราก็วาดส่วนที่เป็นทรงผม ปึ๊บ ป๊อป ป๊อป แล้วก็ ปึ๊บ เติมผมลงมาตรงนี้ แล้วก็หัวของ Among Us อุ๊ย พอใส่ผมลงไปแล้วเราก็ลืมเติมไอ้เนี่ย กล่องอวกาศที่อยู่ข้างหลัง แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร Among Us ตัวนี้ไม่ต้องพกก็ได้ ปึ๊บ Among Us นางเงือก อ่ะ อันนี้ไม่ได้ร่างไว้เนาะ เราจะเติมเป็น อะไรดี เป็นเปลือกหอย ที่อยู่ตรงหน้าอก ถ้าจะเอาไปวาดนะ แนะนำว่าให้ร่างก่อนนะ แต่อันนี้แบบ ความเคยชิน ความเคยชิน <coughs> ทำบ่อยๆจะทำได้นะแบบนี้ แต่ว่าถ้าไม่ได้ทำบ่อยๆ แนะนำว่าอย่าทำ แนะนำว่าให้เอาดินสอร่างก่อนนะ ปึ๊บ กระโปรง ฟึบ แล้วก็หาง ปึ๊บ ว้าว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  ครีบหาง แล้วก็เกล็ดปลาที่ ไม่ใช่ฝีดาษลิงนะ ปึ๊บ เราวาดเกล็ดปลาแบบไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเต็ม แล้วก็พอแล้วล่ะ จริงๆจะขีดตรงครีบหาง แต่ว่ามันจะแข็งเกินไปนะครับ แค่นี้เราก็จะได้ อะไรนะ นางเงือก Among Us นะครับ ใครที่อยากให้ระบายสีให้ดูก็มาคอมเมนต์นะครับ แต่จริงๆก็เดี๋ยวจะระบายสีให้ดูแหละวันหลังนะครับ สำหรับรูปนี้ นางเงือก Among Us เอาไปวาดวันสุนทรภู่ส่งครูได้นะครับ แต่ว่า ครูจะว่ายังไงนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ